บอกได้ว่าสุดปังขนาดเมืองไทย ฝรั่งเขาก็ยังแบบมากราบไหว้แล้วพี่น้องเห็นว่าเมื่อกี้นี่มากราบไหว้ศาลท้าวมหาพรหมเอราวัณ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นการท่องเที่ยวแบบธรรมดาเลยพี่น้องธรรมดานี่คือธรรมดาของประเทศไทยพี่น้องเอ้ย บอกให้ได้ว่าคือธรรมดาของประเทศไทย ยังบ่ทันได้แบบ เต็มคาราเบลพี่น้องถ้าเต็มคาราเบลนี่บอกเลยว่า มันจะกว่านี้มันจะขนาดไหนนะทุกคน สบายดีสวัสดีทุกคนสำหรับตอนนี้ศูนย์กาอยู่ที่ ข้างบนสกายวอล์กนั่นเองนะทุกคนด้านล่างก็จะเป็นศาลท้าวมหาพรหมเอราวัณ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยนะทุกคน ซึ่งสำหรับคลิปนี้ศูนย์จะพาทุกคนมาชม ภาพบรรยากาศล่าสุดอยู่ที่สกายวอล์กพี่น้อง จะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวหลายหลายพี่น้องจากสกายวอล์ก จาก ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ไปยัง สถานีเพลินจิตนั่นเอง นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวไทยหลายขนาดพี่น้องเที่ยว วันนี้ก็จะเป็น วันที่ 29 วันเสาร์ที่ 29 กรกฎาคมนะทุกคนบอกไว้ได้ว่านักท่องเที่ยวอยู่ข้างหน้าพี่น้อง มหาศาลเลยจังมาแต่ไทยพี่น้อง <laughs> หลายหลายพี่น้อง บอกได้ว่าสุดปังขนาดเมืองไทย ฝรั่งเขาก็ยังแบบมากราบไหว้แล้วพี่น้องเห็นว่าเมื่อกี้นี่มากราบไหว้ศาลท้าวมหาพรหมเอราวัณ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ พี่น้องเอ้ยนักท่องเที่ยวเอ้ยได้ว่า ประทับใจมากๆคนไทยน่าจะดีใจนะทุกคนเพราะว่านักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวไทยแบบ เงินเม็ดเงินหลั่งไหลเข้าเมืองไทยอย่างมากมายเลย ส่วนใหญ่เขาก็จะเดินทางโดยรถไฟฟ้า BTS นะทุกคนเพราะว่ามันจะสะดวกสบายสุดๆเลยสำหรับนักท่องเที่ยว เข้าไปตรงนี้ก็จะเป็นห้างเหมือนกันนะทุกคน เป็นห้างเหมือนกันแต่ศูนย์ไม่แน่ใจว่าเป็นห้างอะไร เป็น R Walk ตรงนี้เป็นห้างเหมือนกันแถวนี้จะเป็นห้างใหญ่ๆเยอะแยะมากมาย นักท่องเที่ยวก็เดินเยอะแยะมากมาย บอกเลยมันนักท่องเที่ยวในเรือนไม่ขาดสายเลยทุกคน ย่านเนี่ยจากรถไฟฟ้า BTS มา ไป ยังห้างเซ็นทรัลเวิลด์ นักท่องเที่ยวเยอะสุดๆเลยล่ะ เดี๋ยวศูนย์พาทุกคนเดินไปดูแถวๆใกล้กับรถไฟฟ้า BTS นะทุกคนแล้วก็ศูนย์ก็จะเดินมายังเซ็นทรัลเวิลด์ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันก่อน โอ้ตรงนี้สวยจังทุกคน เป็นราวแบบ สวยงามมาก แถวนี้เป็นสกายวอล์กที่สวยจริงๆ นี่ทุกคนก็จะมีแบบนักท่องเที่ยวเยอะแยะนะทุกคนเขาเดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS ง่ายดี รถไฟฟ้ามาแต่ละเที่ยวเนี่ยพี่น้องบอกเลยว่านักท่องเที่ยวเห็นบ่ทุกคน ถามมาเป็นเที่ยวแบบ ขบวนต่อขบวนได้ด่ะหลายตลอดเลย เยอะมากเลยนักท่องเที่ยว ตอนนี้ซุนก็อยู่สถานี BTS ซิดลม ทุกคนมุมนี้สวยงามมากเลย โอ้โห ตึกพี่น้องเอ้ยสวยงามจริงๆ ไปทุกคนเดี๋ยวเอาไปว่าซุนก็จะมาอัปเดตแค่ฮอดสถานีซิดลมเนาะแล้วก็จะเดินกลับไปทางนั้นคืนพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องนักท่องเที่ยวเอ้ยจะเป็นหลายขนาดพี่น้องในประเทศไทยนักท่องเที่ยวนี่ สูสังเกตมั้งนะทุกคนนักท่องเที่ยว ระหว่างเดือน7นี่นักท่องเที่ยวก็เริ่มกลับมาแล้วพี่น้อง นักท่องเที่ยวเริ่มกลับมา ถ้าเป็นเดือนที่1ขึ้นไปเราบอกได้ว่าเป็น high season นี่ เป็นเปิดการท่องเที่ยวในพี่น้องเมืองไทยแต่ละปีเพิ่นก็มีการเปิดการท่องเที่ยวพี่น้องฉลองเปิดการท่องเที่ยวแบบโอ้โหแบบสุดปังเลยล่ะ นี่ยังบ่ทันได้เป็น high season พี่น้อง เป็นการท่องเที่ยวแบบธรรมดาเลยพี่น้องธรรมดานี่คือธรรมดาของประเทศไทยพี่น้องเลย บอกให้ได้ว่าคือธรรมดาของประเทศไทย ยังบ่ทันได้แบบ เต็มคาราเบลพี่น้องถ้าเต็มคาราเบลนี่บอกเลยว่า มันจะกว่านี้มันจะขนาดไหนนะทุกคน บอกเลยว่าแค่นี้คือน้ำจิ้มแค่นั้นนั่นแหละ บอกไว้เลยว่าแค่นี้แค่น้ำจิ้มของประเทศไทย ถ้ารองเบิ่งพี่น้องช่วง high season เดี๋ยวสูตรพาทุกคนมาชม หลายสถานที่เลยล่ะ จะอัปเดตหลายๆสถานที่ให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมกัน ตอนนี้สวนกามาฮอด ห้าง เซ็นทรัลเวิลด์แล้วทุกคนก็จะ ไปเบิ่งว่าจะมีนักท่องเที่ยว มาหลายส่ำใดนั่นเอง หรือว่าเฮาสิเดินไป ตลอดแนวสกายบล็อกลีแหละทุกคน เอาเป็นว่าศูนย์จะเดินไป ตามแนวสกายบล็อกดีกว่าพี่น้อง จะไปสุดอยู่ที่สยามเลย จะพาทุกคนชมบรรยากาศนักท่องเที่ยวแบบ เต็มที่เลยล่ะ แถวนี้ก็จะได้ยินเสียงรบกวนนิดหนึ่งพี่น้องเพราะว่าเฮาอยู่ ใต้รถไฟฟ้า BTS ให้ภาพบรรยายเด้อพี่น้องเด้อนักท่องเที่ยวหลายจังหรอ โอ้อยู่ข้างหน้าบ่แฮงหลายพี่น้องเอ้ย เลื่อนบ่ทันนักท่องเที่ยว ศูนย์เลื่อนหลายแหละ <laughs> เหนื่อย โอ้โห เยอะมากเลย นักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันตอนนี้เขาน่าจะเดินไปย่านสยามนะทุกคน เยอะเลย ลมก็แรงนะ บรรยากาศดีมาก โอ้โหนักท่องเที่ยว เยอะ นี่ใกล้จะถึงสยามแล้ว นู่นทุกคนคนเยอะเลยข้างล่างข้างล่างก็คนเยอะข้างบนก็คนเยอะนะ บอกเลยว่าทุกคนว่าย่านนี้สุดจัดแล้วแหละเรื่องการท่องเที่ยวทุกคน แต่ที่จริงมันก็ สุดทุกสถานที่นะทุกคนในกรุงเทพมหานครส่วนใหญ่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทั้งหมดนะดีนะที่เขาแบบ อะไรก็เป็นการท่องเที่ยวหมดได้เงินได้คำหมดทุกคนไม่ ได้เก็บไว้ให้แบบให้มันเป็นซาก เฉยๆนะ เขาก็ทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทั้งหมดเลย ดีแล้วล่ะ ทุกคนตอนนี้ศูนย์กลางมาหอดอยู่ที่ สถานี BTS สยามนะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่คนเยอะ ปกติอยู่เลยนะก็ สำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็จะ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่อง0 Zero Channel เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีครับ